เรียนท่านประธานสภาผู้แทนราษฎรที่เคารพกับผมเกียรติคุณต้นยางสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนนทบุรีเขตเลือกตั้งที่ 7 อำเภอบางบัวทองอำเภอไทรน้อยพรรคก้าวไกล วันนี้ผมขออนุญาตท่านประธานอภิปราย รายงานผลการพิจารณาศึกษาเรื่องการพัฒนาระบบบำนาญพื้นฐานประชาชนของคณะกรรมาธิการการสวัสดิการการสังคมสภาผู้แทนราษฎรนะครับ ทุกคนเกิดมาต้องทำงานแต่ถ้าใครมีความพร้อมนั่นหมายความว่าบั้นปลายชีวิตเขาก็จะมีความสุข แต่ว่าคนที่บั้นปลายชีวิตเขามีปัญหาอุปสรรคใช่ว่าเป็นความผิดของเขา ความพร้อมในวัยทำงานเขาเข้าถึงเรื่องสวัสดิการหรือเปล่า วันนี้สิ่งที่ผมจะต้องอภิปราย รายงานของคณะกรรมาธิการชุดนี้ดีอยู่แล้วเพียงแต่ผมขออนุญาตอภิปรายเสริมเพิ่มเติมเพื่อเป็นข้อมูลของท่านในต่อไปผมในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรระบบเขตเลือกตั้งโดยเฉพาะพี่น้องผมชาวอำเภอบางบัวทองชาวอำเภอไทรน้อยรวมถึงพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดนนทบุรีเป็นตัวอย่างของประเทศไทยได้นะครับขออนุญาตสไลด์แผ่นที่1นะครับ ท่านจะเห็นว่าองค์การสหประชาชาติได้แบ่ง ชน ลำดับผู้สูงอายุไว้เป็น4ขั้นนะครับตามสไลด์นะครับขั้นแรกที่เราผ่านพ้นมาแล้วนั่นก็คือช่วงของ ผู้สูงอายุกำลังสู่สังคมผู้สูงอายุนะครับ มีช่วงวัยที่กำหนดอย่างชัดเจนนะครับ ขั้นที่2คือสังคมผู้สูงอายุ ตอนนี้เราก็เข้าสู่มาแล้วนะครับอันดับที่3คือสังคมผู้สูงอายุสมบูรณ์ และอันดับที่4ก็คือสังคมผู้สูงอายุระดับสุดยอด สิ่งนี้เป็นสิ่งที่ท้าทาย ของชีวิตเราทุกวันนี้ ว่าสังคมของประเทศไทยเรานี้ จะก้าวข้ามตรงนี้ไปได้หรือเปล่า หรือว่าเราจะต้องติดกับดักกับการที่จะใช้เรื่องของบำนาญผู้สูงอายุ ใช้สวัสดิการเพื่อผู้สูงอายุ ในวัยข้างหน้า อีกไม่เกิน5ปีอีกไม่เกิน10ปี สไลด์อันนี้ก็จะเป็นความจริงเกิดขึ้น พวกเรา ในฐานะที่เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร พร้อมหรือยังครับ รัฐบาลชุดนี้พร้อมหรือยังครับที่จะขับเคลื่อนที่จะรองรับสังคมผู้สูงอายุที่จะเกิดขึ้น สไลด์แผ่นที่2นะครับ จะเห็นว่าระบบบำนาญในประเทศไทย ชัดเจนนะครับสำหรับข้าราชการที่รับบำเหน็จบำนาญข้าราชการหรือสมาชิกกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ แรงงานภาคเอกชนที่เป็นสมาชิกกองทุนประกันสังคม ข้าราชการส่วนท้องถิ่นที่มีระบบบำเหน็จบำนาญเฉพาะ ครูโรงเรียนเอกชน พนักงานรัฐวิสาหกิจที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ พวกนี้ถือว่าอนาคตบั้นปลายชีวิตมีความสุขแน่ สุขกาย สุขใจ สุขทั้ง สุขภาพร่างกายอนามัยเพราะเขามีเรื่องระบบสวัสดิการสูงวัยรองรับอยู่ ถ้านอกเหนือจากกลุ่มนี้สิครับ นั่นคือสิ่งที่เราจะต้องขับเคลื่อนต่อไปใช่หรือไม่ครับ สไลด์แผ่นที่3ครับ ผมขออนุญาตเปรียบเทียบนะครับ สิ่งที่ผมจะเปรียบเทียบนี้ พูดด้วยความจริงใจ ผมไม่ได้มีความหมายเรื่องของ จะไปต่อว่าเรื่องสวัสดิการของข้าราชการแต่อย่างใดนะครับเพื่อจะมาเปรียบเทียบ ให้เห็นว่างบประมาณสวัสดิการข้าราชการทั้งหมด 322,790 ล้านบาท ใช้กับข้าราชการจำนวน 810,000 คน ตกเฉลี่ยคนละ 398,506 บาทต่อคน แล้วมาดูครับเบี้ยผู้สูงอายุมีทั้งหมด 87,580 ล้านบาท ให้กับผู้สูงอายุจำนวน 11 ล้าน3แสนคน เฉลี่ยตกคนละ 7,750 บาท ข้อมูลนี้ทุกคนทราบดี ความห่างกันตั้ง50 เท่า ยินดีกับข้าราชการที่มีสวัสดิการเพราะอะไรเพราะเขาทำงาน มาตลอดทั้งชีวิตครึ่งชีวิตบริการประชาชนมาสมควรแล้วนะครับที่ต้องรับสวัสดิการอย่างนั้นแต่พี่น้องประชาชนคนธรรมดา ห่างไปตั้ง50เท่า พวกเราจะทำไงนะครับที่จะให้เกิดความเสมอภาค ให้เกิดความเท่าเทียมอันนี้เป็นสิ่งที่พวกเราต้องตระหนักและขับเคลื่อนให้ได้ ขอสไลด์แผ่นต่อไปนะครับ อันนี้คืออัตราเบี้ยยังชีพตั้งแต่ปี 2535 จนถึงปัจจุบัน เมื่อปี 2535 อยู่ที่อัตรา 200 บาท 2540 เพิ่มมาเป็น 300 บาท 2549 เพิ่มมาเป็น 500 บาท 2554 จนถึงปัจจุบันตั้งแต่ 600 บาทถึง 1,000 บาท เป็นไปตามช่วงอายุวัย สิ่งนี้เป็นสิ่งที่มาถึงจุดจบแล้วหรือยัง ที่เราต้องอดทนกับผู้เฒ่าผู้แก่ คนที่เขาสร้าง ประเทศนี้มาเพื่อเรา คนที่เขาอยู่มาก่อนเราเขาสร้างประโยชน์มาก่อนเราใช่ไหม ถ้าใช่แล้วเราจะปล่อยให้เขาอยู่กับเดือนละ600 700 800 หรือ 1,000 บาท กินไข่วันละ1ฟองอย่างนี้ต่อไปเหรอครับ ขอสไลด์แผ่นสุดท้ายด้วยนะครับ เมื่อผมเป็นสสเขต อดรนทนไม่ได้จะต้องพูดถึงข้อมูลที่จำเป็นและสำคัญอย่างยิ่ง ข้อมูลของ จังหวัดนนทบุรี ท่านจะเห็นว่ามีผู้สูงอายุที่ยังไม่ได้รับเบี้ยยังชีพ จำนวนผู้สูงอายุในจังหวัดนนทบุรีนะครับมีทั้งหมด 283,909 คน คิดเป็นร้อยละ 21.70 ของจำนวนประชากรทั้งหมดของจังหวัดนนทบุรี มีผู้ได้รับเบี้ยยังชีพ จาก 283,909 คนมีผู้ได้รับเบี้ยยังชีพแค่ 290,315 คนคิดเป็น 73.72% คนที่หายไปอีก 74,594 คนเขาหายไปไหนครับ ทำไมเขาไม่ได้ครับ นี่คือความเหลื่อมล้ำหรือเปล่าความเท่าเทียมมันจะเกิดขึ้นได้ยังไงถ้าจังหวัดนนทบุรีเป็นอย่างนี้ผมเชื่อได้เลยครับว่า อีก 76-77 จังหวัดก็เป็นเหมือนกันไม่แตกต่างกันเพราะฉะนั้นจังหวัดนนทบุรีของผมเป็นตัวชี้วัดได้ สิ่งที่ผมจะกราบเรียนท่านประธานว่าอย่าให้เกิดความเหลื่อมล้ำเลยครับปรับให้มันเท่ากันเสมอภาคและเท่าเทียมเพื่อความเป็นธรรมของทุกชนชั้นขอบคุณครับ